อีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่พร้อมสร้างตำนานแห่งวงการเพลงลูกทุ่งอินดี้แห่งยุคกับเธอคนนี้ หงสาประภาพรเจ้าของเพลงฮิตแค่ผู้ชายเลวๆ
แค่ผู้ชายที่ไม่เข้าท่าเสือกเป็นมาไม่รู้จักคุณเจ้าของรักจะตายยังแอบซับไปลองไปคบกับเธอ แต่ก็ขอบใจเธอละกันที่เปิดทางสวรรค์ให้ฉันได้เจอขอมอบของเหลือเพื่อเธอเอาไปเถอะ ก็แค่ผู้ชายแล้วเล่
ขารถแห่
เขาเลือกเขาตาว่ามีรถแห่วงใหญ่คักแน่แห่ยามมือเศร้าเสียงดังตึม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 
และอีกมากมายที่พร้อมกระชากหัวใจของใครหลายๆคนหงสาประภาพรและทีมงานอีเวนต์คุณภาพคนบ้านเฮาโปรเจคชั่นพร้อมทัวร์คอนเสิร์ตทุกงานเทศกาลแล้ววันนี้ทั่วประเทศติดต่องานแสดงโทร ศูนย์ หก สอง สอง ศูนย์ หก สี่ หก เก้า แปด
เธอจะเฮาเธอจะหอนแต่อย่าคิดว่าฉันจะแค่มาวุ่นวายยังคักแท้ก็จบไปแฟนหลอนไม่ต้องมาเฮา